ที่จะฝังรากฟันเทียม การปลูกกระดูกฟันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของการรักษาที่สามารถช่วยให้คุณสามารถฝังรากฟันเทียมได้ รวมทั้งควรที่จะปรึกษาทันตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการประเมินพร้อมตรวจสุขภาพช่องปากอย่างละเอียด แล้วก็เลือกวิธีรักษาที่เหมาะสมเพื่อช่วยในการรักษาฟันของเราให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นเองค่ะ นั่นคือเรื่องราวของกระดูกเทียมนะคะที่ใช้ ในการเสริมกระดูกสำหรับคนไข้ที่มีกระดูกไม่เพียงพอในการทำรากเทียมรากฟันเทียมนั่นเองค่ะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่หมอเก๋เลือกใช้นะคะหมอเก๋จะเลือกใช้กระดูกสังเคราะห์ แต่กระดูกกระดูกแต่ละชนิดมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างแรกก็ต่างกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหมว่าจะเลือกเลือกลักษณะไหน อย่างที่สองก็คือในเรื่องของความเจ็บปวด ถ้าเราใช้กระดูกของเราเองเราอาจจะต้องแบบเปิดแผลพร้อมกันสองที่นะ มันก็จะต้องแบบว่าเจ็บสองแผลสองที่อะไรอย่างนี้บางคนก็อาจจะกังวลในเรื่องนั้นนะคะ ส่วนอีกข้อนึง ส่วนนั่นคือส่วนใหญ่ที่หมอเก๋เลือกใช้ก็จะเป็นใช้กระดูกสังเคราะห์ค่ะ ใช้กระดูกสังเคราะห์นั่นเองนะ ก็คือง่ายแล้วก็เจ็บปวดน้อยเป็นการตอบโจทย์ในทุกๆปัญหานั่นเองค่ะ ส่วน บางครั้งบางครั้งการเลือกใช้กระดูกชนิดไหนนะ เอ่อก็ขึ้นอยู่กับทันตแพทย์ ที่ทำการรักษาด้วยว่าในเขาก็จะดูว่า ในเคสนั้นๆเนี่ยในเคสนั้นๆเนี่ยเหมาะสมกับวิธีการปลูกกระดูกในลักษณะไหน นะจะเป็น block bone graft จะเป็นแบบว่าที่จะเป็นเหมือน tissue graft คือโปะไปเพื่อความสวยงามเฉยๆหรือว่าเราต้องการความแข็งแรงของกระดูกจริงๆหรืออะไรอย่างนั้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นทันตแพทย์ผู้ทำก็จะเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็เลือกวัสดุ ในการใช้แล้วก็เลือกวิธีการผ่าตัด ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะทั้งนี้ทั้ง